สะพรึงหลายช่อง ณวัฒน์ติดโควิดเดินสายร่วมรายการอื้อ เผยมีอาการค่อนข้างเยอะ หลังจากที่ตลกชื่อดังโก๊ะตี๋ อารามบอย ออกมาเผยว่าตนเองนั้นติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งแจ้งไทม์ไลน์ว่าหนึ่งในรายการที่ไปร่วมถ่าย เป็นรายการครัวคุณต๋อย ที่มีณวัฒน์ อิสรไกรศรร่วมเป็นพิธีกรด้วย ล่าสุดในวันที่ 2 กรกฎาคม ณวัฒน์ได้เผยโดยเฟซบุ๊กประกาศติดเชื้อโควิด บอกว่าตนเองมีอาการค่อนข้างเยอะ พร้อมกางไทม์ไลน์ละเอียดยิบ งานนี้สะเทือนวงการเลยล่ะค่ะ พบเดินสายถ่ายรายการเพียบ เจ้าตัวขอโทษเพื่อนในวงการทุกคนและทีมงานทุกรายการที่ต้องมีผลกระทบในครั้งนี้ ขออภัยทุกท่านครับ ผมจะแจ้งให้ทราบว่าผมติดโควิด -19 ผมขออนุญาตแจ้งไทม์ไลน์ของผมครับ ระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 ผมพยายามทำทุกอย่างตามข้อกำหนดของทุกที่แล้ว แต่ก็ยังเกิดกับผม ผมขออภัยเพื่อนในวงการทุกคนและทีมงานทุกรายการที่ต้องมีผลกระทบครั้งนี้ ขอให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องในไทม์ไลน์รีบตรวจหาโควิดเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน และผมหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงครับ ณวัฒน์ อิสรไกรศร 21 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ รายการแฉ ข่าวเช้า GMM 25 ตึก GMM Grammy รายการวันบันเทิง ช่องวัน ตึก GMM Grammy รายการตกมันบันเทิง MCOT ช่อง 9 เข้าออฟฟิศ กลับบ้านรับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน 22 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ รายการตลอนข่าว ไทยรัฐทีวี เข้าออฟฟิศ กลับบ้านรับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน 23 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ รายการตกมันบันเทิง MCOT ช่อง 9 เข้าออฟฟิศ กลับบ้านรับประทานอาหารที่บ้าน พักผ่อน 24 มิถุนายน 64 บันทึกรายการครัวคุณต๋อย สตูดิโอกันตนา เหม่งจ๋าย ร่วมรายการโทรทัศน์ คุณแซบโชว์ ช่องวัน ตึก GMM Grammy กลับบ้านรับประทานอาหารที่บ้าน พักผ่อน 25 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ ข่าวเที่ยงช่องวัน ตึก GMM Grammy กลับบ้านรับประทานอาหารที่บ้าน พักผ่อน 26 มิถุนายน 64 บันทึกเทปรายการ เพชรดราม่า ร้านอาหารญี่ปุ่น บันทึกรายการบันเทิงไทยรัฐ ไทยรัฐทีวีเข้าออฟฟิศกลับบ้านพักผ่อน 27 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ ข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์ช่องวันตึก GMM Grammy ร่วมงานประกวดมิสแกรนด์สมุทรสาคร กลับบ้านพักผ่อน 28 มิถุนายน 64 บันทึกรายการ ผู้หญิงทำมาหากิน One Shot Studio มีการตรวจเชื้อโควิด -19 ก่อนเข้าสตูดิโอไม่พบเชื้อร่วมรายการโทรทัศน์คัมภีร์วิธีรวย MCOT ช่อง 9 ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ประจำสัปดาห์ เนื่องจากต้องแสดงผลเพื่อใช้ถ่ายรายการทุกสัปดาห์ ร่วมรายการโทรทัศน์ตกมันบันเทิง MCOT ช่อง 9 กลับบ้านรับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน 29 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ รายการแฉข่าวเช้า GMM Grammy ตึก GMM รายการ Her Day MCOT ช่อง 9 รายการตกมันบันเทิง MCOT ช่อง 9 ทราบผลตรวจโควิด -19 เป็น Negative เข้าออฟฟิศกลับบ้านรับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน 30 มิถุนายน 64 ร่วมรายการโทรทัศน์ รายการข่าวเช้าช่องวัน ตึก GMM Grammy รายการของเด็ดคนดัง ช่องวัน ตึก GMM Grammy บันทึกเทปรายการของมันต้องมี Workpoint เข้าออฟฟิศ ทราบข่าวโก๊ะตี๋ติดโควิด -19 ยกเลิกรายการช่วงบ่าย ถึงค่ำทั้งหมด กลับบ้านรับประทานอาหารที่บ้านพักผ่อน 1 กรกฎาคม 64 กักตัวที่บ้าน 1 วันรู้สึกอ่อนเพลียไปพบหมอที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ อุณหภูมิปกติเลยให้วิตามินทางเส้นเลือดแทนกลับบ้านพักผ่อน 2 กรกฎาคม 64 กักตัวที่บ้านวันที่ 2 เช้ามีไข้ปวดหัว เลยตัดสินใจไปหาหมอเพื่อขอตรวจโควิด -19 ซ้ำอีกครั้ง 13 นาฬิกาไปพบหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพเพื่อทำการตรวจเชื้อโควิด -19 17 นาฬิกาทราบผลติดเชื้อโควิด -19 ประสานงานกับทางโรงพยาบาล ซึ่งคำแนะนำของแพทย์ไม่แนะนำให้รักษาอยู่ตัวที่ Hospital เนื่องจากมีอาการค่อนข้างเยอะ ต้องเข้ารับการรักษาเฉพาะในโรงพยาบาลเท่านั้น ขอให้คุณณวัฒน์หายไวๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ